สวัสดีค่ะ สวัสดีวันอังคารนะลูก เป็นอย่างไรบ้างลูก ทำข้อสอบของคุณครูได้ใช่ไหมคะ บางคนได้เต็มเลยนะคะ ดีใจด้วยนะคะ ยังมีนักเรียนบางคนยังไม่ได้ทำแบบทดสอบนะลูก ต้องทำนะคะ คุณครูจะได้กรอกคะแนนนะคะ วันนี้ภาษาไทยของคุณครูนะคะ จะขึ้นบทใหม่ค่ะ ในหนังสือภาษาพาทีบทที่ 6 จากคลองสู่ห้องแอร์นะคะ จากคลองสู่ห้องแอร์นะคะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับสังคม 2 รูปแบบ สังคมในเมืองและสังคมในชนบท ซึ่ง มีความแตกต่างกันในการใช้ชีวิตประจำวันนะคะ แล้วก็สังคมในชนบทนะคะ จะมีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะคะ ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน แล้วก็แบ่งปันมีน้ำใจ สังคมในเมืองก็มีค่ะ แต่ก็ เป็นบาง ครั้ง เป็นบางที่ เป็นบางคนนะคะ การเรียนเรื่อง เนื้อเรื่องนะคะ เนื้อเรื่องของจากคลองสู่ห้องแอร์เนี่ย มีทั้งหมด 7 หน้าด้วยกันนะคะ รวมทั้งหน้าแรกนะคะ คุณครูก็เลยสรุป เอาแต่ใจความสำคัญให้นักเรียนไว้เรียบร้อยแล้ว เพื่อให้นักเรียนอ่านแล้วก็ เข้าใจ นะคะ สามารถคิดวิเคราะห์ได้นะคะ ในเรื่องจากคลองสู่ห้องแอร์เนี่ยให้ข้อคิดที่ดีมากเลย นักเรียนสามารถนำไป ปฏิบัติใช้ในชีวิตจริงได้เลยนะคะ ถ้าใครปฏิบัติได้ถือว่ายอดเยี่ยมเลยนะคะ สามารถอยู่ในสังคมที่ดีงาม ซึ่งเป็นวัฒนธรรมของไทยมาตั้งแต่ยาวนานแล้วนะคะ การอ่านหนังสือจะช่วยประเทืองปัญญาเรานะคะ ให้เรามี สติปัญญา มีความรู้ก้าวไกลนะคะ รู้กว้าง รู้ลึกนะคะ ต้องไม่ทิ้งเรื่องการอ่านนะลูกนะ อ่านให้ถูกต้องด้วยค่ะ รอเรือรอลิงคำควบกล้ำ นะคะ วันนี้คุณครูจะพานักเรียนอ่านนะคะ นักเรียนอ่านไปพร้อมกับคุณครูได้เลยค่ะ เราไปอ่าน จากคลองสู่ห้องแอร์กันเลยค่ะ ไปเลยค่ะลูก พร้อมยังคะ พร้อมแล้วเราไปอ่านพร้อมๆกันเลยนะคะ บทนี้น้าและหลานออกจากบ้านไปเที่ยวสวน ลงเรือต่างชี้ชวน ชมสองข้างหนทางจร ไมตรีของชาวบ้านที่เรือผ่านสะกิดสอน น้ำใจเอื้ออาทรซาบซึ้งนักควรจักจำ เรียงความฝึกหัดเขียนมันภาคเพียรใช้ถ้อยคำ จินตนาการเป็นตัวนำด้วยภาษาน่าชื่นชม ช่วงวันหยุดติดต่อกันหลายวันน้าแป๊ดกับใบพลู ขับรถไปเที่ยวบ้านน้าอุ้ยที่ริมคลองอำเภออัมพวาจังหวัดสมุทรสงคราม เมื่อไปถึงใบพลูจึงชื่นชมสายน้ำ ผักตบชวาลอยมาเป็นกอเล็กๆน้ำสะอาดน่าไหว้ บ้านเรือนเรียงรายสองฝั่งคลองแต่ละบ้านจะมีเครื่องกั้นกันคลื่นกระแทกจากเรือยนต์และเรือหางยาว คลองนี้จะชื่อคลองประชาชนชมชื่น เป็นคลองที่ในหลวงรัชกาลที่ 5 โปรดเกล้าให้ขุดเป็นทางลัดไปจังหวัดเพชรบุรี และประชาชนมีน้ำไว้ใช้ไว้กินและในการทำเกษตร แสดงให้เห็นว่าพระมหากษัตริย์ของไทยทรงห่วงใยประชาชน ทั้งสามคนดีใจที่ได้เกิดมาเป็นคนไทยอยู่ในแผ่นดินของในหลวง และพระบรมราชินีแห่งราชวงศ์จักรี น้าอุ้ยซื้อปลาทูนึ่ง พ่อค้าคืนเงินที่วันก่อนทอนเงินขาดไปให้น้าอุ้ย5 บาท ก๋วยเตี๋ยวเรือส่งเสียงป๊อดป๊อดมาแต่ไกล น้าอุ้ยและ บ้านฝั่งตรงข้ามเรียกก๋วยเตี๋ยวเรือพร้อมๆกัน ลูกค้าฝั่งโน้นให้มาบ้านน้าอุ้ยก่อน เพราะเห็นว่ามีเด็กอยู่ น้าอุ้ยตอบขอบคุณ น้าแป๊ดรู้ใจใบพลูว่าต้องมีต่อรอบ 2-3 แน่ๆ จึงขอให้น้าอุ้ยนำชามมาใส่ เพื่อไม่ต้องให้ลูกค้าอีกฝั่งหนึ่งรอนาน แม่ค้าบริการด้วยน้ำใจ ให้สั่งก๋วยเตี๋ยวไว้ก่อนแล้วจะกลับมาเก็บชามทีหลัง ก๋วยเตี๋ยวรสอร่อยชามละ10 บาท ขายถูกแต่ขายได้เยอะ แม่ค้าก็อยู่ได้ เพราะพอกินพออยู่ตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง ตอนบ่ายทั้งสามคนเดินลัดเลาะสวนเพื่อไปตลาดนัด ที่ตลาดนัดมีทั้งของสดของแห้งของกินของใช้ ผู้คนคึกคัก ร้านหนึ่งมีผู้หญิงมุงกันเต็มขายเครื่องสำอางราคาถูก ที่ไม่มีฉลากอะไรเลยน้าอุ้ยสงสารคนซื้อที่อาจจะหน้าพังได้ ยังมีสินค้าอื่นๆที่ยังอาจจะถึงแก่ชีวิต เพราะไม่บอกที่มาส่วนประกอบวันเดือนปีที่ผลิตและวันหมดอายุ เพียงแต่ต้องอ้างว่าสินค้ามาจากโรงงาน ถ้าติดยี่ห้อราคาจะแพง ใครอยากได้ของถูกก็ให้ซื้ออย่างนี้น้าอุ้ยไปร้านขายของสด แม่ค้าลูกค้าต่อราคาเย้าแย่กันไป เลยได้ทั้งของถูกและของแถม ใบพลูอยากรู้จักร้านโชห่วยน้าอุ้ยพาไปดู เป็นห้องแถวที่ขายปลีกสินค้าต่างๆ สารพัดชนิด เหมือนเสบียงชุมชน ร้านโชห่วย หรือร้านขายของชำ เป็นอาชีพดั้งเดิมของคนไทยเชื้อสายจีน ให้ผู้คนในละแวกนั้น มีอาหารกินของใช้ และเป็นแหล่งพบปะผู้คน น้าอุ้ยไปซื้อซีอิ๊วที่ร้านโชห่วยร้านหนึ่ง แต่ยี่ห้อที่น้าอุ้ยต้องการไม่มี พ่อค้าไม่เสนอสินค้ายี่ห้ออื่น แต่ถามร้านอื่นให้ พอรู้ว่ามีก็บอกให้น้าอุ้ยไปซื้อร้านนั้น การมาเที่ยวครั้งนี้ทำให้ใบพลูจดจำความรู้สึกดีๆ ไม่มีวันลืม วันหนึ่งน้าแป๊ะชวนใบพลูไปซื้อของที่ห้างสรรพสินค้า ที่มีอากาศเย็นสบายน่าเดิน สินค้าทุกชนิดมีคุณภาพ ติดราคาสินค้าตายตัว ไม่มีต่อรอง ผักและผลไม้ราคาสูงกว่าตลาดสด อยากได้สินค้าชนิดใด ต้องเดินหาเอง ทุกคนยืนต่อแถวเพื่อรอจ่ายเงินตามที่เครื่องคิดเงินอัตโนมัติคิดออกมา จะจ่ายด้วยเงินสดหรือบัตรเครดิตก็ได้ ไม่มีเสียงกระเซ้าเย้าแหย่กัน ก่อนกลับทั้งสองแวะไปที่ศูนย์อาหาร และสั่งข้าวมันไก่กิน น้ำจิ้มข้าวมันไก่ค่อนข้างเผ็ด ใบพลูจึงไปขอน้ำปลาจากร้านข้าวแกง แต่แม่ค้าต่อว่าไม่ได้ซื้ออาหารจากร้านของเขา ก่อนที่จะเอ่ยอนุญาต ใบพลูจึงไม่เติมน้ำปลา เพราะแม่ค้าไม่เต็มใจ ใบพลูคิดเสียดายและคิดว่าควรทำอย่างไร ขนบธรรมเนียมประเพณีดีๆของไทย ที่มีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ซึ่งกันและกัน จะอยู่ในจิตใจของคนไทยทุกคนและทุกเพศนะคะ จากการอ่านเรื่องนี้นะคะ อ่านแล้วทุกเรื่องต้องมีข้อคิดคติสอนใจนะคะ ข้อคิดจากเรื่องนี้นะคะ ได้อะไรบ้างที่นักเรียนสามารถนำไปใช้ ข้อคิดที่ได้จากเรื่อง แต่ละคนย่อมมีอุปนิสัยที่แตกต่างกัน ระหว่างคนในชนบทกับคนในเมือง ความแตกต่างที่เห็นได้ชัดเจนคือ ความมีน้ำใจ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ซึ่งกันและกัน อันเป็นอุปนิสัยดั้งเดิมของคนไทย แม้ว่าเราจะเป็นคนไทยเหมือนกัน แต่อุปนิสัยใจคอแตกต่างกัน ขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลหรือแต่ละคนนะคะ อันนี้ นักเรียนสามารถนำไปปฏิบัติใช้ในชีวิตจริงเลยค่ะ ว่าการมีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เป็นเรื่องที่ดี ถ้าทุกคนมีจิตใจดีแบบนี้นะคะ เราก็จะอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข ต่อไปเรามาทำแบบฝึกหัดของเรากันนะลูกนะ เรามาดูแบบฝึกหัดกันนะลูกนะคะ แบบฝึกหัดของคุณครูวันนี้ ให้นักเรียนเขียนคำจากคำอ่านที่คุณครูกำหนดให้นะคะ คำที่คุณครูนำมาให้นักเรียนเขียนเนี่ยอยู่ใน เรื่องจากคลองสู่ห้องแอร์มีทุกคำเลยนะคะ แล้วก็เป็นคำที่ นักเรียนมักจะเขียนผิดบ่อยๆนะคะ ทำในสมุดเขียนไทยอ๋อไม่ค่ะขอโทษค่ะทำในสมุดแบบฝึกหัดนะคะ คุณครูแจกสมุดแบบฝึกหัดไปให้แล้วนะคะ เขียนวันที่ครั้งที่นะคะ คำที่ผิดบ่อยๆ คือคำแรกเนี่ยค่ะ อนุญาตนะคะ นักเรียนจะเขียนผิดกันมาก อนุญาตไม่มีสระอินะลูกนะคะ ไม่ต้องใส่สระอิมาค่ะจำไว้เลยนะคะ อีกสองคำที่นักเรียนมักเขียนสลับกันคำว่าราชการและรัชการนะคะ จะเขียนสลับกันนะคะ เขียนอย่างไร ราชการ รัชการ เปิดหาได้เลยนะลูก เมื่อสักครู่เราก็อ่านกันไปแล้ว นะคะ ต่อไปพระมหากษัตริย์ เขียนให้ถูกนะลูก คำนี้นะคะ เศรษฐกิจ อ่านว่าเศรษฐกิจนะ ไม่ใช่เศรษฐกิจนะลูกนะคะ เศรษฐกิจ ลิปสติก ผิวพรรณ มาตรฐาน อัตโนมัติ และคำสุดท้าย บรรยากาศนะคะ เขียนให้ถูกต้องนะลูกนะคะ เขียนแล้วก็ส่งให้คุณครู คุณครูจะตรวจให้นะคะ นักเรียนทำนักเรียนได้ จะได้มีความรู้ติดตัวไปนะลูกนะ ความรู้ หาที่ไหนไม่ได้นะคะ นักเรียนต้องหาเองนะคะ คุณครูฝากไว้ด้วยนะคะ วันนี้ภาษาไทยของคุณครู สวัสดีก่อนค่ะ สวัสดีนะคะ คิดถึงทุกคนค่ะ